กระซิบจังไดกระซิบ
กระซิบเบาๆครับ
กระซิบเบาๆ
ตาจันกระซิบหูอีกแล้ว
ตาจันกระซิบหูอีกแล้ว
ครับ
ครับ
ผมซื้อแค่ตัวเดียวนี่แหละหวย ไม่ไม่ซื้อเยอะ
อ๋อ
ถ้าชอบใจก็เอาไปเลย
เอาเลย
ครับผม
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ โอ้ลุงนิรนามหลักกิโลสวยเนาะ
ครับผม
สวยทำไมถึงได้เนาะหลักกิโลนี่เป็นยังไงเนาะไอ้ตรง
โอ้ก็เพราะถูกหวยนี่แหละครับผม
ถูกหวย
ครับ
อืม แล้วเป็นยังไงถึงได้มาสร้างหลักกิโลใหญ่อย่างนี้
ตาจัน ให้ผมสร้าง
ตาจัน
ครับให้ผมสร้างหลักกิโลสำรอง
อ๋อแกไปยังไง
ครับ แกไปไปไปบอกผมความฝัน
ไปบอก เข้าฝัน
ครับผม
อ๋อตาจันไปเข้าฝันเลย
ครับผมบอกว่า
เข้าฝันบอกว่าลุงนิรนามให้ไปสร้างหลักกิโลสำรองเด้ออย่างนี้บ่
ครับผมครับผม
อ๋อ
หลักกิโลสำรองให้หน่อย
อืมลุงก็เลยได้มาสร้างให้เลย
ครับผมก็บอกว่าถ้าผมถูกหวยงวดนี้ผมจะสร้างให้
จะสร้างให้
นะครับพอดีผมก็ถูกจริง
ถูกจริงถูก เลขอะไรนะ
ๆเอ่อหนึ่งสี่
หนึ่งสี่
ครับผม
อื ม
ผมก็เลยถูกเลขหนึ่งสี่ปั๊บผมก็เลยสร้างหลักกิโลจำลองให้ท่านเลย
อย่างใหญ่เลยสวยเลยเนาะเลข
ครับอย่างเดียวอย่างสวย
สองเจ็ด
เลขสวยด้วยครับ
เลขสวยกมสองเจ็ดนี่สวย
มสองเจ็ด
สองศูนย์เจ็ดเก้า
ครับผม
อืม โอเคเลย
ห้าโมงเนี่ยครับผม
ตอนหาโมงเย็นนี่บ่
ครับห้าโมง
เขียนให้จักโตนี่เลขปูเสือนี่ ศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดสองแล้วก็หาหาเก้าบ่
ครับ
อืมงวดประจำวันที่สิบหกเด้อพี่น้องเลย
เลขของปู่เสือ
งวดประจำวันที่สิบหกเลขปูเสือ ครับ ฮะ
จันสมุดหลักกิโลใหม่แกบอกว่าล่างล่างล่าง
ล่างล่างล่าง
แม่นแม่น
สี่ใส่ตัวนี้เลยบอกว่าล่างล่างเด้อล่างเด้อจังซี่บ่
แม่น ขังเทิงนี้ออกเท่เท่เท่ล้านเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ล่างล่างล่าง
อ๋อ ล่างเพิ่นว่าอืม
กระทืบแกกระทืบสองสามครั้ง
แก กระทืบสามครั้ง
อืมสามครั้ง
บอกว่าให้ล่างเด้อล่างเด้ออืม
ให้ล่างให้ ให้ล่างเด้อพี่น้องเด้อ
บ่
ปู่เสือบอก
ปูเสือบ่
สองเจ็ดตัวเดียวนะ
สองเจ็ดตัวเดียว
ครับ
โอ
ให้ล่าง
้ แกให้ล่าง
ครับผม
อืม
ปู่เสือแกให้ล่าง
ครับ
แกเน้นจริงๆตัวสองเจ็ด
สองเจ็ดแกเน้นเลยงวดนี้
ครับเน้นเน้นเลย
ครับ อืม อืมอืม
แกเน้นมาก เลขสองเจ็ด
ครับ
เน้นแล้วเน้นอีกเน้นแล้วกระซิบผมแล้วกระซิบอีกปู่เสือ แกว่า
ซื้อให้ได้ซื้อให้เยอะๆนะ
ครับผม
อืม
บอกให้ผมซื้อ
สองเจ็ดซื้อสองเจ็ดเด้อเห็นว่าบ่
สองเจ็ดเด้อสองเจ็ดเด้อแกว่างั้น
ปูเสือตะโกนเลย
ครับปู่เสือตะโกนเลย เพราะผมนั่งใกล้ๆกับปู่เสือ
อ๋อ ครับ
นั่งใกล้ๆยันผมก็เลยนั่งใกล้ๆแค่นั้นแหละปู่เสือผมไม่ได้นั่งไกล
เออเยอะไหม
โอ้เยอะครับเยอะเยอะเยอะคน
วันนี้เยอะมากเลย
เยอะเยอะครับเต็มที่เลย
เต็มที่เลย
ครับคงที่เขามาเอาหวยของปู่เสือ
อืม
เขามาเอาเขามาเอาแต่ของแก
ครับ ครับ
สองเกตนี่แหละสองเกตตัวเดียวให้เล่นล่างแกบอก
สองกิจให้เลื่อนล่างเลย
อืมอืมให้เล่นล่าง
อืมครับนะ
แต่มีแกมันมีเลขของกุมารแก่มาให้อีก
เลขกุมาร
ครับผม
เป็นยังไงให้
ให้ถูกใจผมเนี่ยเนาะ
ถือใจเลยตัวใด
ห้าหนึ่ง
เลขกุมารหาหนึ่ง
ครับแต่ห้าหนึ่งผมซื้อไว้แล้วสามสิบใบ
อ๋อ โอ้
ผมซื้อวันนี้ผมซื้อได้สองวันแล้ว
ครับ
สามสิบกว่าใบ
สามสิบกว่าใบ
ครับห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ผมไปซื้อที่ตลาดสีหอ
อืม
ผมไปซื้อซื้อซื้อไว้แล้วพี่น้องถ้าใครอยากดูลอตเตอรี่ผมพรุ่งนี้ผมเอามาให้ดูได้
ครับ
ประมาณตอนเที่ยงซื้อละ
ซื้อละ ซื้อละ อ๋อ
ซื้อเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ เดี๋ยววันมืออีกวันสองวันเดี๋ยวผมมาถ่ายอีกวันสองวัน
ครับผม
ถ่ายเรื่องลอตเตอรี่ลุงนิรนาม
มาถ่าย ครับ
นะครับว่าจะได้ตัวไหนเนาะจะลุงนิรนามใส่ตัวไหน เดี๋ยวเรามาตามกันต่อแต่ว่า
แต่ลุงแต่
ตอนนี้เอาเลข ความฝัน
แต่ กับ
ของลุงนิรนามก่อนบอกว่าฝัน บอกว่าตาจันไปบอกว่าให้สร้างเด้อหลักกิโล
ครับ ครับผม
สร้างให้เพิ่นสร้างให้เพิ่น ก็เลยต้องสร้าง
ครับ
ให้เพิ่นตามความมุ่งมา่
ของเพื่อน
ของเพิ่นเลยแหละ
ครับผม
เนาะ
ครับ
อ่ะ ข้างหลังบ่ได้ยกบ่ลุงนิรนามศาลเนี่ยคือว่ายกบ่ทัน
ยกเขาให้ยก
ให้ยกแล้ว
เขาให้ยกแล้ว
ครับ
อ๋อให้ยกแล้ว
ครับ
แม่น
ครับ
เขาให้ยกแต่ว่าบ่มีผู้ใดซอยยก
บ่มีกำลัง
ครับ
บอกว่าให้ตาย่าขุดก่อนขุดไว้ก่อนบ่ขุดไว้
บ่มื้ออื่นมื้ออื่นก็ซอยยกก็ได้มื้ออื่นที่เอาเอานี่ค้ำค้ำค้ำแล้วก็ยก
ครับ
ค้ำค้ำขึ้น
ยกได้อยู่เดี๋ยวผมบอกยานย่าแล้วยกได้
เขาเขาให้ยกอยู่
มีวิธีอยู่ มีวิธียกอยู่
เขาให้ยกอยู่
ครับ
นี่เอาอันนี้ค้ำก้อนนี้ตรงกลางนี่ยกยกค้ำตรงกลางแล้วก็เอาเสาเอาเสาสวมปั๊บปั๊บเลย
อืม ครับได้อยู่ได้อยู่อ่า
บัดนี้พอเสาสวมแล้วเราก็ยันตัวนี้ล่มกลิ้งออก
ครับ ครับ
เอาข่อยว่าข่อยสิเอาแก้ว
เป็นจั่งใดงวดนี้ฝันแล้วบ่เริ่มฝันหรือยัง
ก็ผมซื้อแล้วห้าหนึ่งสามสิบกว่าใบ
ซื้อแล้ว หาหนึ่ง
ครับ
สามสิบกว่าใบแล้ว
ครับผม
ฝันจังไดลง
ตาจันกระซิบหูอีกแล้ว
ตาจันกระซิบหูอีกแล้ว
ครับ
กระซิบจังไดกระซิบ
กระซิบเบาๆครับ
กระซิบเบาๆ คือเก่าเลย
คือเก่า
หาหนึ่ง
ครับห้าหนึ่งเลย
บ่แม่นสิออกหนึ่งหาแล้วบ่
หนึ่งหาผมก็ซื้อกลับไว้แน่ละครับ
ซื้อกลับไว้หลายๆนี่เด้อ
ครับ
เอาเอาเอาหลายเอาหลายกว่า หาหนึ่งแน่
โอ
เอาหนึ่ง้หาเนี่ยซื้อหลายๆกว่าหาหนึ่งแน่เดี๋ยวมันจะเป็นครึ่งงวดที่แล้ว
นี่ละปากเอาเต้าเห็ดหยังอะไรคุณนี่ตรงนี้
เออ
ผมก็เอาหาหนึ่งเลยแหละมันหาหนึ่งผมซื้อสามสิบสองใบ
เนาะ ซื้อสามสิบสองใบละหาหนึ่ง
ครับผมถ้าใครบ่เชื่อก็มื่นผมจะเอามาทายให้เบิ่งหาชะมาทายเบิ่งเบิ่งเลขผมก็ได้ครับ
อืม อืม ครับ
ไปซื้อมาจากสีขอ
อ๋อ
ซื้ออยู่ที่นี่ก็ซื้อได้ห้าใบ
นะ ครับ
ซื้ออยู่ตรงนี้ห้าใบ
อืม
แล้วมัน
อ่ะนะครับ เอฟซี
วัน
นะครับท่านในที่ชอบเลข ลุงนิรนามนะครับงวดนี้ซื้อแล้ว
ครับผม
ซื้อแล้วเด้อพี่น้องเด้อหาหนึ่งแล้วเดี๋ยวสิฝันดีคือบ่ฝันดีติดตาม Khon Surin TV ไว้ ติดตามไว้ผมสิสอบถามคุณลุงนิรนามตลอดนะครับว่า เป็นจังไดมันสิพอออกบ่ สื่อ อ่าแล้วก็ฝันดีบ่จังซี่เนาะลุงนิรนามเนาะ
ครับผม
อืมครับครับ
ผมซื้อแค่ตัวเดียวนี่แหละหวย ไม่ไม่ซื้อเยอะ
ลุงนิรนามบ่ซื้อหลาย
ครับผมซื้อเลขก็แค่แค่เลขตัวเดียว
ซื้อแค่ตัวเดียว อืม
ตัวกลับก็
อืม
ห้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งห้า
ครับ
ครับซื้อไม่เยอะหวย
อ๋อ
ถ้าชอบใจก็เอาไปเลย
เอาเลย
ครับผม
อ๋อ อ่ะนะครับ
ถ้าซื้อหลายตัวมันก็หมดตังค์เปลืองตังค์เปล่า
ซื้อหลายตัวเปลืองตังค์ซื้อตัวเดียวนี่แหละ
ครับซื้อตัวเดียวนะครับ
หาหนึ่งแคนแคน
ขันมันที่ถือมันก็ถือไปโลดแล้วครับผม
ครับ ตั้งแต่ตั้งแต่ย้ายศาลมานี่ ลุงนิรนามถือมาตลอด
ครับผม
ยังบ่เคยผ่านตั้งแต่ตั้งแต่
แต่ หลายหลายแต่ผมบ่กลับหลายแต่ผมผมบ่กลับเอา
ศูนย์ห้า ตั้งแต่ ตั้งแต่ศูนย์ห้าแล้วก็หนึ่งสี่
ครับ ครับ
งวดนี้
งวดครั้งที่สาม
งวดที่สามนะครับพี่น้องงวดที่สามนะตั้งแต่ย้ายศาลมานะงวดที่สาม
ครับ
สองตัวเป๊ะๆบ่เคยผ่าน
ครับ
อ่ะลุงนิรนามนี่ก็บ่เคยอ้ำพี่น้องเลย
บ่ครับผมบ่อำหรอกครับผม ผู้ใดซื้อผู้ใดซื้อได้ก็ดี
บอก ผู้ใดซื้อใดก็ซื้อเลย
ซื้อเลยครับผม
เออบ่เคยอ้ำพี่อ้ำน้อง
บ่อำพี่อำน้องอำไปเฮ็ดหยัง
ครับ
ขอแต่ให้หมู่เจ้าซื้อได้ขอแต่หมู่เจ้าร่ำรวยกันทุกคนทุกคน
แมนแมนจีบไปจีไปว่า
ครับ
ผมบ่ขี้ถี่หรอกครับ
สันวะ
บ่ขี้ถี่เลขั
คร บบ่ขี้ถี่เลขบ่ขี้ถี่เลข
อ๋ อ ครับ
แต่เลขของผมมันเป็นเลขตัวเดียว
เลขตัวเดียวบ่ให้หลายตัว
ครับ บ่ให้หลายตัว
แต่ว่าก็อย่าลืมซื้อกลับแน่
ครับผม
กินข้าวต้องกินกลับมันจังแซ่บ
ครับผม
เนาะลุงนิรนามเนาะ
ครับผมครับผม
ครับครับ
ถ้าไม่ถ้าถ้าไม่กินกลับถ้าไม่กินกลับก็ไม่ได้
เดี๋ยวมันสิจุกท้อง
นี่จุกทองครับผมเอาครับ
<laughs>
เอา
เออ
ซื้อรถพี่น้องกันมักใจกันผู้ใดมักก็ซื้อมักใต้ดินก็ซื้อแต่ผมซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับผม
ตาจันไปกระซิบบอกว่าจังไดแน่กระซิบเอากระซิบ
บอกว่า บอกบอกว่างวดนี้ล่ะเพิ่นว่า
งวดนี้
บ่ต้องเอาซื้อเอาหลายเด้อ
ครับ
ซื้อเอาห้าหนึ่งตัวเดียว
อืม
บ่ต้องซื้อหลายตัวดอกเอานั่นละห้าหนึ่งนั่นละเพิ่นว่า
ครับ
ครับผม
ลุงใดบอกลุงใดบอก
ไอ้ตาจันครับผม
ตาจัน
ครับ
ไปจังสีเลยบ่
ครับ
เราเฮ็ดมือจังซี่บ่
ไป ครับครับครับ
เราเฮ็ดมือจังไดก่อ
เพิ่นเห็นมือบอกว่าไปแล้วก็ไปยืนกระซิบเข้าข้างหูโลด
กระซิบเข้าข้างหูเลย
ครับผม
อ๋อ
ครับเข้าข้างหูข้างนี้นะครับผม
ข้างอ๋อ
เบาเบาๆครับ
เบาๆกระซิบเบาๆคือเก่าแล้ว
กระซิบก็เบาคือเก่าแล้ว
ครับเพิ่นว่าจังไดก่อ
ซื้อเด้อล่ะซื้อเด้อเพิ่นว่า
บ่
ซื้อโลดซื้อโลดเพิ่นว่า
อ๋อ
บ่ต้องซื้อเอาหลายตัวแล้วตัวนี้แหละเพิ่นว่า
เออ ตัวไหน
ห้าหนึ่ง
หาหนึ่ง
ครับผม
ตัวเดียว
ตัวเดียว
ครับอ๋อขอบคุณ
ผมก็กลับเอาแน่แล้ว
ซื้อกลับแน่แล้ว
ครับห้าใบตัวกลับ
หาใบแล้ว
ครับ
อ๋อ
ตัวกลับเอาห้าใบ
ครับครับ อ่ะ
ตัวกลับเก่าบ่หลาย
อ่ะขอบคุณคุณลุงนิรนามหลาย ๆ นะครับผม
ครับผม ครับผมครับผม
เพราะว่าลุงนิรนามสามงวดแล้ว สามงวดซ้อน โอ้สองงวดซ้อน
สักสองงวดซ้อนครับ
ต่อไปงวดที่สามนะครับคุณผู้ชมมารุ้นกันนะครับ
งวดที่สาม
งวดที่สาม ลุงนิรนาม จะให้ตรงๆ คือเกาบอนะครับต้องลุ้นกัน คุณผู้ชมก็เอาไปเสี่ยงมึงกันแล้วกันเด้อ
ครับผม
สำหรับตัวเลขที่คุณลุงนิรนามให้นะครับ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ